จริงๆอะแจกญาติโยมในด้อมมากกว่าเยอะมากเลยนะฮอนคนข้างนอกเนี่ยอย่างมากก็คือแจกสติกเกอร์เท่านั้นเองแล้วก็ บางกรณีก็แจกกระเป๋าผ้าด้วยเพราะว่า อยากให้ไปเป็นตัวอย่างของประเทศนั้น คือข้อที่ บางทีต้องตัดสินใจทำลักษณะนี้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างที่เรา IBHAP Foundation ทำร่วมกับ Moreloop ใช่ไหมครับทำเรื่อง Circular Economy แล้วไปทำให้ ในประเทศเขาได้ไอเดียแล้วไปทำต่อเงี้ยอย่างคนที่มาเป็น facilitator เนี่ย เขา ได้กระเป๋า เขาร้องไห้เลยอ่ะฮอน เพราะเขาไม่คิดว่าจะได้มั้ง แล้วเขา ก็ซาบซึ้งที่ เราใช้พุทธศาสนามาทำเรื่องที่ช่วยทำให้ สิ่งแวดล้อมโอเคลด carbon footprint อะไรอย่างนี้เป็นต้นฮะ